แอบดูอ่ะ new project ครับ Made in Suphanburi ปั๊ม ตัวพ่อแม่ปั๊ม ซี เอ็น ซี เนี่ย เป็นตัวใหม่สำหรับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้าครับ รายละเอียดก็จะมีแบบนี้เลยเนี่ย เป็นลูกปั๊มที่มีความแข็ง ระดับ หกสิบถึงหกสิบห้า เอ ซี เพื่อป้องกันการสึกหรอและสิ่ง ต่างๆที่จะไปทำลายลูกปั๊มทำให้แรงดันมันตก ตัวลูกปั๊มมีความหนานี่เลย ยี่สิบแปดจุดเก้า ยี่สิบเก้า มิล หนาสิบห้า คือพื้นที่มันแรงโคตรๆอ่ะแล้วก็อยากให้ดูใกล้ๆนี่เลยครับ รายละเอียดนี่คือเนี่ย ช่องทางเดินของปั๊มเนี่ย นะครับเนี่ย มีความลึกนะ ที่ระดับ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง มิล คือดูดแรงแล้วอ่ะมันต้องมีทางผ่านให้ด้วยนะครับ ตัวล็อกปั๊มก็จะเป็นล็อกปั๊มสองชั้น มีหมุดตัวนอกอยู่แล้วเห็นไหม หมุดตัวใน แน่ ล็อกสองชั้น เวลาทำความสะอาดครับ วิธีการประกอบต้องประกอบจาก ด้านหลังไปหาด้านหน้าแบบนี้ คือต้องใส่ลูกปั๊มอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาประกบ เป็นไงรู้สึกว่ามันพอดีไหมเนี่ย คือมันจะประกอบกับแถบ clearance ตรงเนี้ย ดีมาก ช่องทางน้ำมันดีมากไม่เบียดแล้วไม่หลวม สำคัญเลยครับแล้วเนี่ยประกอบอยู่เนี่ย เนี่ย ก็จะต้อง สุพรรณเซตไปให้ก็จะ ปิดกาวครับป้องกันการรั่วไปให้เลย เนี่ย ปิดกาวแล้วก็ไขปอน ก็คือปั๊มอันเนี้ย เป็นชุดปั๊มที่ พร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็มีเนี่ย ตัดตัวงานที่บ้านเราแล้วก็บอกเลยว่าเสียเยอะมาก นี่เป็น reject นะครับที่ body ไม่สามารถประกอบได้คือ body ไม่ผ่าน ก็ กินเยอะพอสมควรนะ เป็นหนึ่ง product ครับที่ตั้งใจทำสำหรับ สายรถลูกโตที่ ต้องการ pressure และ flow rate ที่สูงขึ้นนะครับลองนึกดีๆเพื่อนๆรถเรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อัพเครื่องยนต์สามเท่าสี่เท่าเป็นสี่ร้อย ห้าร้อย ซีซีเนี่ย แล้วถ้าระบบทางเดินน้ำมันมันยังคงใช้ของเดิม ปริมาณแล้วก็แรงดันสำหรับ ระยะ stroke ที่มันยาวขึ้นหรือพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าไม่พอแน่นอนอันนี้เป็นหนึ่ง product ของสุพรรณครับที่ กำลังจะประกอบหลังจากผ่านการทดสอบในรถอวตารในรถเว็บแคะนะครับ แล้วก็รถที่ใช้ทาง หนึ่งกิโลที่ test ไว้ สองร้อยสี่สิบแปด เป็นชุดปั๊มชุดนี้หมดเลย product นี้นะครับ ก็ ไปพร้อมแพ็กเกจเท่ๆแบบนี้ แน่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ วิธีการประกอบก็จะเป็นแนวนี้ ทากาวไปให้เรียบร้อย setting มาให้เรียบร้อย พร้อมใช้กับ ซุปเปอร์ เดี๋ยวอ่านก่อนเลยมันเงาจัดวันนี้ก็เหรอ Super Pro Oil Pump Super Pro Oil Pump